มันเป็นรายการที่เหมือนเอาคนที่เหมือนเคยเดบิวต์มาแล้วมาเดบิวต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า
อ่า
อ๋อ
สำหรับใหม่เองใหม่ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆ เพราะว่าเป็นนักแสดงเนาะ
อ่าอ่า
แล้วได้แบบได้ไปร้องได้ไปเต้น
อืม
ในรายการนี้มันแบบ เป็นสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อนนะคะ
เออ
ก็เลยเกินฝันมากๆดีใจ
ประ ประหม่าไหมพี่ใหม่เพราะว่าเราไปตรงนั้นแล้วคือมันไม่ใช่เมืองไทยมันเป็นต่าง
แต่กับ
สุด
ร่วมงานกับ
ประเทศ
ภาษาด้วยอะไร
เออ
ๆสุดๆหนูแบบหนูไม่รู้จะอธิบายให้พี่ๆเข้าใจยังไงเลยว่าการที่
ด้วย
เออ
เราแบบไปอยู่ตรงนั้นแล้วมัน เหงามากๆเหมือนกันที่แบบ
เออ
แต่เพราะเราไม่รู้เราจะคุยกับใครใช่ไหมแต่ว่าพี่เขาจะมีล่ามในหูให้เรา
เออ อ๋อ
แล้วก็โชคดีที่ใหม่มีแบบมีเขาเรียกว่าเจเจ
อ่า
เจเจคือพี่สาวที่น่ารักค่ะเขาก็จะแบบคอยพูดภาษาอังกฤษหรือถ้าสมมติเราพูดกันไม่รู้เรื่องเงี้ยเราก็จะใช้แบบ
ฮะ
body language แบบ
อ่าปึ๊บปั๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเออ
ใช่แล้วเราก็มันก็จะน่ารักแล้วมันก็จะผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ
คือรายการนี้เขาเป็นการเอาศิลปินหลายๆชาติมาเดบิวต์ด้วยกันเงี้ยเหรอพี่ใหม่
ก็จะมี 30 คนที่เป็นชาวจีนแล้วก็ 6 คนจาก 6 ประเทศค่ะ ใช่ก็จะมีไทยมีเวียดนามมีฝรั่งเศสแล้วก็มีเกาหลีด้วยค่ะใช่ก็
อ๋อ อ๋อ
ย้อนกลับไปทำไมเอาความเป็นดาวิกาทุกคนแบบรู้จักอยู่แล้วทำไมถึงก้าวเข้าไปเพื่อจะเดบิวต์อ่ะ
อืม
ใหม่รู้สึกว่าใหม่เองอยาก ลองทำอะไรใหม่ๆในชีวิตเนาะเพราะว่าใหม่เองอะถามว่าร้องเก่งไหมก็ไม่เก่งเต้นเก่งไหมก็ไม่เก่ง
เออ อืม เออ
ดังนั้นถ้ามันมีโอกาสที่จะได้ไปเรียนรู้แล้วก็ได้ไปอยู่ท่ามกลางคนที่เรารู้สึกว่าแบบเราจะได้เรียนรู้จากเขาอะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ
อืม อืม
ภาษาจีนถ้าใหม่ไม่ได้เอาตัวเองไปอยู่ตรงนั้นใหม่คงไม่ได้มีความกล้าหรือ
การได้ใช้อืม
เออ
โอกาสที่จะได้ใช้ภาษาจีนแน่ๆก็เลย
เออ
อ่ะสักครั้งในชีวิตเราไปดีกว่าแล้วเราลองไปดู
เออ
เราไม่รู้หรอกปลายทางเป็นยังไงแต่ว่าเราลองไปเต็มที่แล้วก็ไป
อืม
enjoy ดีกว่าอะไรเงี้ยค่ะ
ซึ่งพี่ใหม่ก็ได้มีมกลับมาเยอะเหมือนกัน <laughs> เดี๋ยวลืมท่าบ้างเดี๋ยวลืมเนื้อบ้างอะยังไงฮะ
เออ
ใช่คือใหม่ไปใหม่ต้องใหม่ไปแบบ เหมือน คือถามว่าเตรียมพร้อมไหมก็ เตรียมนะคะแต่บางทีพอไปตรงนั้นมันช็อตน่ะ
เออ เออมันตื่นเต้น
โอ้มันตื่นโอ้มันตื่นมากทุกคนใหม่แบบ
เออ
นี่คือเด็กใหม่เลยนะ
เฮ้ยมันตื่นมากนะมันแบบ
เออ
stage สวยมากแล้วแบบลองแล้วมีคนมาเชียร์เป็นพันคนแบบเหมือนเราอยู่ในคอนเสิร์ตจริงๆมันแบบ
เออ อ๋อ
เฮ้ยเวลาเราไม่เคยสัมผัสอะไรแบบนี้มาก่อนมันก็เหมือนทั้งช็อตเวทีทั้งตื่นเวทีทั้งแบบพังพินาศเหมือนกันค่ะแต่ว่าผ่านไปได้ด้วยดีเพราะว่า
เออ
พี่ๆด้วยแล้วก็ฝึกซ้อมทีมดีก็ขอบคุณมากเชียร์
อืม ตอนนี้รายการจบแล้วใช่ไหมพี่ใหม่
รายการนี้
รายการยังไม่จบค่ะก็มีการถ่ายทำไปเรื่อยๆค่ะแล้วก็
อืม
ใช่ค่ะมันก็ตอนนี้เพิ่ง on ไป stage เดียวเองทุกคน
อ่า
แต่เดี๋ยวต้องบินไปอีกไหมคะ
เดี๋ยวมีอีกเดี๋ยวมีอีกเดี๋ยวทุกคนจะได้เห็น
ประมาณกี่เดือนนะคะที่แบบต้องใช้เวลากับรายการนี้
อาทิตย์ไปครั้งหนึ่งก็ประมาณ7-9 วันแล้วก็บินไปเดือนละ2
อืม
ครั้งค่ะ
โอ้โหก็เกือบเต็ม
ก็ครึ่งเดือน
ก็ใช้เยอะนะ
เดือนครึ่งเดือนหายไป
ครึ่งเดือนใช่เพราะว่ามันจะมีแบบถ่ายแบบ
ถ่ายเก็บไว้แล้ว
ถ่ายแบบว่าถ่ายอยู่ในห้องซ้อม
เออเออ
อ่
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออเออ
าเบื้องลงเบื้องหลังอะไรต่างๆ
อ๋อ
แต่เราเอาเพลงเราไปร้องแล้วมี
อืม
จีนร่วมอยู่ด้วย
ใช่อันนั้นเป็น stage แรกที่พี่ๆเขาให้เตรียมตัวจากไทยไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบ
เออ
introduction ประมาณนั้นค่ะ แล้วก็ หลังจากเนี้ยจะเป็น stage ที่ ร่วมกับกลุ่มของพี่ๆแล้ว
อ่า
แล้วเราก็ต้องไปเลือกเพลงเลือกทีมใหม่ทุกครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใหม่จะมีภาพหลุดๆแบบช็อตไมค์ช็อต feel อีกเยอะมากทุกคนอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่ว่า
อืม ถ้าคนอืม
ใหม่ก็จะบอกทุกคนเลยว่าเออเราเป็นนักแสดงนะอะไรอย่างเงี้ยแต่เราจะทำให้เต็มที่เท่าที่เราจะทำได้
อ่า แล้วคนที่เป็น winner จะได้อะไรที่ไหนเดบิวต์เป็นศิลปินที่นู่นเลย
เดบิวต์ค่ะเดบิวต์ที่จีนค่ะ ก็จะได้เป็นวง
แล้วคือเราใหม่คือถ้าสมมติถ้า
ก็ สมมุติไปถึงใช่ไหม
เออไปถึงตรงนั้นแล้วเราจะยังไงอะเราต้องไปอยู่ที่นั่นนะ
เออ
หนูก็อยากไป
อ๋อโอเค
เออ
หนูก็พร้อม
พร้อมเนาะเออ
อ๋อ
หนูก็พร้อม
คือแปลว่า
หนูก็พร้อม หมายถึงว่า
ลาแล้วเมืองไทยเหรอพี่ไม่ ไป
เอ้ย
อยู่ก่อน
เดี๋ยวกลับมาอยู่เดี๋ยวกลับมาอยู่
อย่าเพิ่งสิอย่าเพิ่งเอออย่าเพิ่ง
ไม่ไปไม่ไป
คนไทยคิดถึง
ไม่ไปไม่ไปอยู่
อ่ะ
อ๋อโอเค
แล้วไม่ไปอยู่แล้ว แม้อยู่อะยังไม่เริ่มถ่ายเลย
ก็คือแปลว่า
แม้อยู่อะยังไม่เริ่มเลย
เราก็อยากฝันที่ไปถึงตรงนั้นใช่ไหม
คือใหม่รู้สึกว่าใหม่สามารถ manage ได้ค่ะถ้าสมมติใหม่แบบทำได้
อ่า
แล้วก็โอกาสมันมาแล้วสักครั้งในชีวิตถ้ามันไปถึงขั้นนั้นก็ดีค่ะ
พอเมื่อกี้ใหม่พูดว่าที่อยากไปลองอ่ะเพราะแบบว่าเออเราอยากที่จะเรียนรู้อะไรแบบมันได้อะไรกลับมาบ้าง
หุยได้เยอะเลยค่ะ อย่างแรกเลยนะใหม่รู้สึกว่าเจเจแบบใหม่จะเรียกว่าแบบ
อืม
เจเจที่อยู่ในรายการชาวจีนนะคะ
ค่ะ
คืออย่างแรกเลยเขาทำงานหนัก
อืม
แล้วเขาอดทนแล้วเขาไม่เกี่ยงเหนื่อยเลยอะค่ะอันเนี้ยสิ่งหนึ่งที่ใหม่รู้สึกว่าใหม่ได้คือความอดทนความ
อืม อืม
เข้มแข็งจากผู้หญิงชาวจีนที่แบบใหม่ได้ไปสัมผัสแล้วโอ้ใหม่นับถือเขามากกลับมาใหม่ก็แบบใหม่รู้สึกว่าความสู้งานใหม่ใหม่เยอะมากขึ้นแล้วใหม่ก็เข้าใจคน
เออ
ใหม่เข้าใจคนที่ทำงานหนักมากขึ้น
อืม
คือตี 5เขายังซ้อมร้องเพลงอยู่เลยอะค่ะ
โอ้
ใช่ในขณะที่ใหม่อะหลับไปตั้งแต่4 ทุ่มแล้วอะ
<laughs>
ใช่คือใหม่แบบโหพี่เขาแบบเก่งมากจริงๆแบบ
เออ
สุดยอด
แล้ว feedback แฟนๆชาวจีนล่ะคะเป็นไงบ้างได้ฐานแฟนคลับขึ้นเยอะเลยไหม
อันนี้อืม เยอะขึ้นไหมพี่ใหม่แฟนคลับ เออ
มีตื่นเต้นเขาเรียกชื่อใหม่ค่ะ
อืม
ใหม่เลย
ใหม่เลย
เออ
ใช่เขาไม่เรียกว่าดาวิกาเขาเรียกใหม่เพราะว่าชื่อใหม่เป็นเหมือนแบบชื่อของเขาแบบที่นั่นมีชื่อใหม่อยู่แล้ว
อ๋อ อ๋อ
เออ
เขาจะโกนไม่ไม่ใช่ใจโยใจโย
ออกเสียงนี้ได้อืม เออ
เออ
แสดงว่าฐานแฟนคลับก็คือฐานแฟนคลับก็คือแบบเยอะขึ้นเลยเหมือนกันใช่ไหม
วัดเจ้าวัดเจ้า
ก็เริ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะก็
อืม
ถือว่ามาเพิ่มได้อีก
เออถ้าไปได้ดีนี่คือ
เพราะมันอยู่ได้เพราะโหวต
อ่
ถ้า
คะแน
า
ไปได้ดีพี่ใหม่อยากจะไปตีตลาดที่จีนแบบจริงจังการ
นโหวต
เพราะตอนนี้ฐานแฟนคลับก็แน่นแล้วไง
แสดงหรืออะไรอย่างนี้ไหม
ก็ทำคอนเทนต์ให้ไปแล้วนะ
เออ
เออ
นิสาค่ะหนูว่าทักนิสาไป
ค่ะ
แล้วนิสาก็จัดการให้แบบทั้งหมดใหม่ไม่ได้จ่ายอะ
เออ
อ่
ตังอะไรเลยคือทุกคนมาเพราะมาด้วยใจค่ะแล้วก็
อ๋อเหรอ เออ
นิสา ใช้เวลาอยู่กับใหม่ประมาณ7 ชั่วโมงคลิปนั้นนะคะ ก็เลยแบบเอ้ยนับถือจิตใจคนทำคอนเทนต์มากอะ
อ๋อ แต่ก็คุ้มค่าเนอะออกมาสวยงาม
ก็ดีค่ะก็ นิสาหา
หาให้
ใช่แล้วก็เอาคนที่แต่งงิ้วอะค่ะก็มาจากโรงงิ้ว
อืม
เออ
จริงๆก็มาทำผมให้อะไรเงี้ยเออนิสาเก่งนะหาได้หมดเลย
จะมีเบื้องหลังไว้ให้ชมไหมพี่พี่ใหม่
มีค่ะได้ดูได้ค่ะเดี๋ยวนะคะนิสาน่าจะทำคลิปเบื้องหลังค่ะ
ลงแล้วเออ
แต่ในคลิปจะเป็นใหม่ที่แบบ งองแงสุดๆเพราะว่า
เออ
เข้าชั่วโมงที่4แล้วใหม่อยากกลับบ้านแล้วไงพี่แจ๊ค
เออ
ใหม่ก็แบบ
มันออมมันออม
ใช่ มันคนที่ทำคอนเทนต์นี่นับถือจิตใจมากแล้วมันมี
ต้องสู้เนาะ
breakdown มันต้องทำแบบปากต้องเป๊ะ ตัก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 
ไม่ใช่อันนั้นสงกาคนละอัน
อ๋ออันนั้นคนละอันอ๋อ
สุขภาพ
เอองานหนักมาก
เออ
ไปบินมามันดีขึ้น
เริ่มดีขึ้นแล้วค่ะ
อย่ากัดฟันพูด
เริ่มดีขึ้นแล้วทุกคน
เออ
ดูแลค่ะก็ดูแล
คือต้องเติมวิตามินอะไรยังไงตลอดเลยไหมพี่ใหม่เพื่อแบบบูสต์ร่างกาย
ใช่ค่ะใหม่ก็คือคุณหมอที่รู้จักกันก็ ปรุงยามาให้ค่ะ
ปรุง
ยาเลยอ่ะ
สังกุงห้องเครื่องงั้นเหรอ
มันเป็น
ใช่
เน้นเขาเน้นเรื่องอะไรอะคะ
เป็นยาอะไรยาจีน
ปรุงยา
เป็นยาที่เน้นเรื่องอะไรเอ่ย
ไม่ก็ปรุงยาแบบเป็นอัดเม็ดมาค่ะ
อ๋อ คือแบบเป็นสูตรเฉพาะเราโดยเฉพาะ
ปรุงยามาให้ ใช่กวนแบบปรุงยาแบบสุดๆเลยเพราะว่าใหม่เคยใหม่ไปเจาะเลือดแบบ
ปรุงยาเออ
เหมือนเจาะเลือดที่เป็นแบบพวกเอ่อ
ตรวจ ใช่ไหม
ที่เขาเจาะกันเยอะๆทำวิตามินอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อดูทุกอย่างในร่างกายไหมคะ
เออ ว่าเราขาดอะไร
เจาะไป13หลอด
อืม
เลือดนะคะ
เจาะเลือดไป13
ใช่
กี่ซีซีอ่ะ
โหเนี่ยนับ13
เออ
แต่ว่ามันก็ดีค่ะมันจะได้รู้ว่าเราขาดอะไรบ้างก็ ปรุงมาให้เป็นแบบ
อืม
ให้กิน
เป็นยาแบบลูกกรอนอยู่เหรอที่แบบ
อืม ไม่ใช่เป็นยาวิตามิน
ยังไงอ่ะ
เป็นหม้อ
ที่แบบว่าน้องขาดวิตามินอะไรหมอเขาทำมาให้
จริงเหรอแบบ จริงตลกอะเราเล่นอยู่
เป็นวิตามินเป็นวิตามินเป็นวิตามินวิตามินใช่ก็ปรุงมาพิเศษสำหรับช่วงนี้ค่ะ
เออวิตามิน เออ
ใช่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 
เออ
อ่ะแต่ว่าเห็นว่าไปเติมพลังมาด้วยไปเที่ยวมา
ที่ญี่ปุ่น
อ๋
อ๋อ
อ๋อ
อนั่นแหละนั่นแหละ
ไปแบบ
ได้ไงนั่นน่ะ
อ่
นี่ไง
อ๋อนั่นน่ะ
า
เนี่ยใช่ไง
เออน่ะ
ญี่ปุ่น
ยังไงยังไงคะ
ควร
ไม่
เออญี่ปุ่นยังไง
อ๋อไม่ได้รำคาญ
ไม่ได้
ไม่ไม่ไม่
เพื่อนอ๋อนึกว่ารำคาญ
ญี่ปุ่นยังไงพี่ใหม่
ไปเติมเขาบอกว่าไปเติมพลังมาไปเติมพลังมา
ใช่คือที่ไปอะค่ะเพราะว่าคุณแม่เนี่ยอยากไปดูซากุระ
ไปเที่ยว
เออ
อ๋อ
แค่นั้นเลย
ซากุระบานช่วงนี้พอดีอืม
ใช่ก็ไปซัปโปโรค่ะเพราะว่าเหมือนแบบ โตเกียวไม่มีแล้ว
อ่า
ถ้าไปช่วงนี้มัน late ช่วงนี้ late ค่ะก็เลยต้องไปที่ซัปโปโรแล้วก็เอิม
เออ
ไปครั้งนี้เหมือนแบบเหมือนใหม่ก็ได้เติมพลังด้วยเพราะว่าพาคุณแม่ไปด้วยแล้วก็พอแม่แบบมีความสุขแล้วก็ happy
เออ ผมแตกตายเหรอฮะหรือยังไง
เราเขินอะไรเราเขิน
ไม่มี
ไม่รู้
อะไรก่อน
ปัญหา
ว่าใหม่
อะไรยังไม่
เส้นผม
ตอบคำถามไปแล้วมันก็ดึงผมไปด้วยอ่ะ
ได้ถามอะไรเลย
ผมร่วง
มันยังไม่ได้ถามอะไรเลยเธอเขินอะไรก่อน
เครียดจนผมร่วงแล้วตอนนี้ใหม่บอก
นี่ยังไม่ได้ถามเรื่องผู้ชายเลยอ่ะ
เออยังไม่ได้ถามเลยยังไม่ได้เอ่ย
เออ
ดึง
ชื่อเลยเนี่ย
เตอตามไปเหรอหรือยังไง
เธอเขินอะไรก่อน
พี่เต๋อไปด้วยกันค่ะแม่พี่เต๋อพาคุณแม่พี่เต๋อคุณแม่หนูแล้วคุณน้าหนูไปด้วยกัน
อ่า อ๋อ สองครอบครัวไปด้วยกัน
ก็เป็นทริปแบบเหมือนแบบ เออเป็นทริปแบบให้ผู้ใหญ่มีความสุขอ่ะใช่ค่ะ
อ๋อ อันนี้วางแผนนานไหมพี่ใหม่หรือว่าแบบปุ๊บปั๊บว่างปุ๊บไปเลย
ครอบครัว
สักพักหนึ่งค่ะเพราะว่าคิวพี่เต๋อยาก
อ๋อยากกว่าใหม่อีกเหรอ
เดี๋ยวนะ
ยากกว่าหนูอีก
จริงเหรอ
ใช่ค่ะคิวเขายากกว่าหนูเขามีหนังสองเรื่องเขามีเขียนบทเขามีรายการอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนใหม่ไม่มีอะไรเลย
นี่ นี่คือเราเล่าหรือเราบ่น
บท
บนเออแต่ก็ happy เนอะ
ไม่แต่ใหม่ใหม่ happy เพราะว่าใหม่แบบสามารถล็อกล่วงหน้าได
นี้่ก็ถือว่าได้แบบฮิวใจเราเป็นแบบกำลังใจให้แบบร่างกายแข็งแรงด้วย
ใช่น้ำหนักเพิ่มมาโลหนึ่ง
เออ นี่
อะไรนะ
5 วันเพิ่มมาโลหนึ่ง
เอ้ย
โอเค
อยากมี moment ดีใจเพราะน้ำหนักขึ้นจัง
อยากมี moment นี้
แบบ ดีใจที่น้ำหนักขึ้นอยากมี
เออ
เสียใจแล้ว
moment
อ่ะ
แต่
ดีใจ
โอเค
บอก
ดีใจ
นะ
ใจเราต้องเพิ่มน้ำหนักไหมอ่ะ
เออ
ดีใจ
เอออ่ะหนัก
ดีใจเขาวหลังไปเที่ยวน้ำหนักเพิ่มต้องดีใจ
นี
อ่าโอ่เค
โอเคขอบคุณค่ะพี่ไมค์
โอเคขอบคุณค่ะ
พี่จัดจ้าอ้าวก็